เอาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล
โอ้้ยตัวแค่นี้
ว เขามาเขามาแล้วครับ
บิ๊กบีไม่ได้เปิด
เปิด
เหรอ
เปิดแล้วเปิดสองอันเลย
เด็ดร้อนๆยังอดใจไม่ไหวบิ๊กบีครับ
อืม
บายนะเป็นหนึ่ง ยอด แดดร้อนๆปล่อยดีไหม
ปล่อยดีปล่อยปล่อยไว้ในนั้นน่ะ
ปล่อยไว้ใน
เอาแล้ว
ยังไงมาช่อนมาแล้ว
มาแล้วแต้มแรกมา
แต้มแรกมาแล้วเว้ยบารมีจะเกิดแล้วเว้ย
พอแล้ว
บารมีต้องเกิด
ทีนี้เราบรรลัย
ทีแรกน้ำนะคันเนี้ย
บรรลัยแล้วทีนี้
นี่ครับ ปลาช่อนของนี้ซัดบิ๊กบีเข้าไปฮะ ดูเต็มปากคายไม่ออกด้วยกลืนก็ไม่เข้า สะเดิน เต็มเต็มปากเลยครับ ช่อนคลองแต้มแรกมาบารมีเกิดแล้วไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ ช่อนคลองนี้ ยอดครับ